ไปยาวแล้วครับ
โอ้โห สุดท้าย อ้าว
<laughs> เหมือนยื้อ
สวัสดีครับ
ผ
วันนี้อยู่กับป๋าเอลหัวหมุน
ม นะครับ
โห เปิดมาได้สดใส ร่าเริงกันเชียว มาเสียตังค์นะฮะเพื่อนๆ วันนี้ก็เอาสัก6เนาะ
ต่อสัก
โอเค
6 เป็น6 บาทไป ทุน200นะฮะ
200นะฮะ เอ้ย โอ้โห เป็นไงอะ
แจ๋วอยู่นะ
วายอะโอวายอะ
โอ้วายโอ้วายนะ
สลับทองเมื่อกี้นี่สวยเลยอะ
สลับทองเหรอ เอาของเก๊ไปใส่ฮะ
The fuck
โอ้ fuck อย่าพูดไปเรื่อย เอ้า มันดู
พูดก็ไม่รู้เรื่อง พูดแม่งซะเร็วเลย
อะไรก็ไม่รู้เรื่อง
กำไรอยู่ปะ
บอก ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเลย
กำไรอยู่นะฮะ
อะไรอยู่
เย้ ให้แล้วก็เหงาเหงาเนาะ
เหงาอีกแล้วนะครับ
เหงาแท้ว่ะ อ้าว
เอา
เฉย
เอาดิเอาดิ
มาเฉยเลยอ่ะเพื่อน จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงครับ
ฟรีสปินดอกนี้
ขอแจ๋วๆนะครับ
ออกแบบจวบจวบเลยอ่ะ
ขอจุ๊บจ๋าบอะ
จับจวบอ่ะ
จับจ้วบ
เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
จับจ้วบไงจับจ้วบ
โอเคจับจวบนะ พูดไปเรื่อยนะฮะ อีก2ที ใส่จ้า
โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนี่
เหงาเลยครับ
ไม่ได้เลยเลยนี้
ไม่ว้าวไม่ว้าวแก้ตัวเดี๋ยวนี้แก้ตัวด่วน
เพิ่มไปเพิ่มเบ็ดไป
อ่ะ ตามใจมึง ตามใจเพื่อนนะผมเป็นคนแบบตามใจเพื่อนตลอด
ดีแล้วครับ
นะครับเพื่อนจะไปไหนไม่เคยห้ามเลยครับ มันชอบแบบไปแบบ
ไปไหนครับ
ไปเที่ยว
เที่ยวอะไรฮะอ๋อเที่ยวกินเล่นใช่ไหม
นะฮะเพื่อนๆอ่าฮะ
เที่ยวช้อปปิ้งครับอย่างเงี้ย สวนสาธารณะออกกำลังกายอย่างเงี้ยดีแล้วไม่ต้องห้ามกูไปออกกำลังกาย
มึงไปออกกำลังกายอะไรวะแบบตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยฮะไปออกกำลังกายที่ไหนวะ
ออกกำลังกายไงวิ่งวิ่งคนเดียว
มีคนเดียวด้วย อีเวน โอ้โห ไม่ไหว
โอ้ยกลับมาทุนแล้วนะครับเพื่อนๆไปครับเบ็ด20อะครับ
ไม่ไหวครับ ทนไม่ได้จริงๆอ่ะ บอกเลยว่าทนไม่ได้อ่ะ
ทนบ่ได้ทนบ่ได้
เอ้ยยื้อว่ะพี่ยื้อ พี่ยื้อแห่งวงการ
โอ้ยเสียดาย โอ้ยเงี้ยเสียดายเงี้ย
อุ้ย
เนี่ย ไม่ให้มา5 ฟองวะ
เออใช่ปะ
หมด
ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับเพื่อนๆก็
หมดครับ ผมฝากช่องไว้เลย
ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ
ขอตัวเอ้าเหมือนยื้อนะฮะเหมือนยื้อ
เอ้ ยไม่จบไม่สิ้นนะเราอ่ะฮะ
เหมือนยื้อนะฮะ
เออ
เหมือนอยากให้เล่นต่อนะ
เฮ้ย
โอ้
เอาแล้วเพื่อน ไปยาวแล้ว
ไปยาวนะครับ
โอ้โห สุดท้าย อ้าว
เหมือนยื้อ
ไม่ให้จบง่ายๆว่ะเฮ้ยแล้วดอกนี้เป็นไงครับ
โอ้ยเป็นงงครับเป็นงงครับ
โอ้ยกลับมาเฉย
โหย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงกลับมาเลย
หนีตายเหรอ
จังหวะหนีตายฮะ
โอ้โห
โอ้โหสดใสขึ้นมาเลยว่ะโอ้โหสดใสเลยอ่ะ
สดใสเลยเหรอ
เมื่อกี้ซึมสัตว์
โอ้ยทุน200
อุ้ยดอกนี้
อุ้ย
วิ่งโอ้ย
จบครับจบ
เพื่อน
เลย
ปิดคลิปเลยได้ไหม
จบเลยครับ โอ้โห เจอเข้าไปจบเลยฮะ
ครับ โอ้ยยอดเยี่ยมว่ะ
ยอดเยี่ยมเลยอ่ะ
ยอดเยี่ยมเลยอ่ะ
พริกนรกอ่ะ
ฮะ
พริกนรก
คืออะไร
พริกนรก
อ๋อ น้ำพริกนรก
น้ำพริกนรก
โอ้โหไปกันดีกว่าเพื่อนๆ
โอเคบวกมานะ800
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ก็
Subscribe ให้ช่องป๋าเอลหัวหมุนด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันไว้เนาะ
ครับ
ยังไงก็เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
ไปครับ เจอกันจ้า